นี่เขาก็เฮ็ดแล้วนะ จะน้อยหาใบตองมาห่อ หา พอดีได้สิบห่อ
กินหม้อป่ะ
อืม
ปลาเข็งมีแต่ต้นง่ายๆทั้งหมด
อืม
ปลานี่นะ สูตรลายนี่เนาะ
นี่ปิ้งปลาเค็งนี่แซ่บนี่
มาคือบ่ชู
โอ้สองคนจังขึ้น สบายดีตอนเช้าๆนะ มื้อนี้เฮาก็อยู่ไห้มื้อนี้ มากลมาต้นมื้อนี้ ตื่นมากินกาแฟก่อนเช้าๆนี่ก็ <coughs> จนแตงโมอะกับน้องกับพากันเมื่อนอนอยู่เฮือนพู้ มื้อนี้ก็พากันมาแล้วมื้อนี้กดมัน เสียงนกเขาห้องแซวๆเลยแคมตรงหน้าแคมไห้นี่ เบิ่งมันต้นกัน ทำไมแตงโมมันปั่นว่านนี่ มานอนประจำอยู่พี่เลยเป็นนี่ ตากแห้งแล้วก็ได้ไล่จังเอาไปขายบาทเดียวนะมันต้นนี่ เอามื้อนี้ก็ ออกมาจากป่ากะได้ขาหมู พอดีพอเขาได้นะมันถึงแหวเขา ไปเอาน้ำเขาขาหนึ่ง ว่าสิมาเห็ดสมมื้อนี้
เรียกกระซ้ำเฮ้ย
หึ
ซ้ำ
เออเอากระซ้ำมาเนี่ย มาปาดแล้วก็ล้างก่อน จีก่อน ตีนมัน
หนังมันแสบเฮ้ยไปตีนมันบ่ ล้างนี่ที่ดิน
จีตีนมันจนกระดูกมันเทียนฝักแกงมันนี่สีนมันสิเห็ดสม แกงสู่เขาผมมากินมันนี่ อืม เสียบได้ตัวนี้ได้ เอาอันนี้ปิ้งกินข้าวเช้า
จะถ้วยน้อย ถ้วยเออ
กระดูกมันให้ฝักแกงสู่เขากิน จะน้อยซีซอยเห็ดสมตัวนี้ กระดูกมันยังอยู่
เอา
ทำนี้ก็พอแล้วเห็ดสม อืม ให้เขาชุกนะ
ยังไม่ชุกเขาก็เลยเอาเขาเย็นนะคนน่ะ
ฝากเห็ดสมก่อนมานี่ จะน้อยหนึ่งข้าวซุปกับปีกหมูนี่นะ ตัวนี้จะปิ้งกินอันนี้ กินข้าวเช้า ส่วนตัวน้าเอาไว้กินตอนเที่ยง นี่เขามาซอยขุดมัน อันนี้ก็ฝักแล้วนะ มาตำกระเทียมก่อนไหม สม ตั้งมากับแม่แตงโมเอาไปปิ้งกินข้าวเช้า
มัดใหม่อีฮะ
โอ้จนไหม จนดำ เติมเกลืออีกก่อน ใส่ขาวนำ นี่เขาก็เห็ดแล้วนะ จะน้อยหาใบตองมาห่อ ทางนี้ก็ปิ้ง มากินข้าวเช้า อืม อีกจักหน่อยก็สุกแล้วนี่
มันจะคิด
ตอนนี้เขาไปเอาใบตองมาห่อส้มก่อน อยู่สวนมันต้นนี่นะใบตองกะ ส่วนพายนี่เถอะแห้งละ แถวแถวนี้ กดแล้วนะแถวนี้ โอ้อย่างแถวนะตัดไว้ จะกดมือนี่ นี่นะใบตองกล้วยจะเอาไป ห่อสม
ใช่ ยังมารีดเอาพับ
สุกเลยได้เนี่ย ลนไฟอันนี้ก็ ไฟบลุก ทางนั้นก็แม่แตงโมตำแจว กินกับปิ่งหมู นะจะหน่อยมาห่อส้ม ว่ากินข้าวกันตอนนี้
ล้างก่อนนั้นนะ ประมาณห้าล้านได้บ่
บ่ได้ดอก
เป็นหกล้านเจ็ดล้าน
มาละ
เนาะ
แตงโม
เขาเบิกกับเธอหนึ่งละโจร มันยังเมนนะคือผมมาตัดตัดแล้วก็จูดมันแข็งแต่กระไทย สมัยเขาเบิกออกมาละ
มาละ ปิ้งหมู
หานแล้ว คือมีอาม่าจ้า
ลากินข้าวละ
แล้ว
ยัง
เรา
คลั่มเอาไหม
ล่ำน้ำผมมาตัวนะ
หนังหมูป่าอย่างนี้ กันข้าว
ลาเห็นยังกลมันบ่มื้อนี้นะ ขุดมันบ่ เพิ่นเป็นผู้นำ นำขุด
อ่ะมามามาไปเยอะละ
ตรงงานบ่ขึ้นแล้วให้เพิ่นนำกับแตงโม โอ้แต่งสุดมาเต็มที่เตรียมมากลมัน
มาดูพ่อมา
เพลงเอิร์กเลยเนาะ
<laughs> มาไหมพ่อมา
มีเพลงเบลเลอร์ได้
เพลงไง
เม็ดซ่า อ่าต้องหักอ่ะ
กินไหมพ่อมา
ยันหัวหน้ามีอิ่ม
กินข้าวอิ่มแล้วอันฮะ
งอกแล้วนั้น <laughs> อย่า
คือจะได้อยู่โอ้จะได้กินข้าวอิ่มได้อยู่
มันก็ไปเอา
ค่อยกินหนังมันให้
มันก็ไปเอา มันก็ไปเอาข้าวนะ เติมอืม
เกิดอะ
ข้าวนะ
นี่ชัวเกิด
ติบข้าวอยู่ข้างนั้นนะเด้ติบข้าวพอ
เกิดอะ
ออกแรงเกินมันเลยหมู
แลนออกกับมาแล้ว
เฮาเลยบ่
แล้ว
เฮาเหรอมาก็
อืม
คะแนนดอก
ถ้าก็ มันแลนออกสเต๊ไข่ด้วยหนึ่งสเต๊ไข่ป้า
แอน
ปูน หมกเอาปีงกินล่ะสมมูกะ
เฮ้ย
กินน้ำกินน้ำ
เนี่ยนี่เชื่อโทยนี่
กินมึงดูแสบบ่
I don't
ว่าละเฮ็ดเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้เนาะ
อืมเห็ดแล้วกินเลย
ผับไว้
แสบบ่ฮัน
เจ็บล่ะ
<laughs>
เจ็บล่ะ
อืมสุกอยู่เนี่ย
แสบอลี แสบบ่ พอท่านได้ซิมอยู่
พอมันก็ดัง
ซิมมึงดู
เพื่อเพื่อปรุงนี่นะ
พอ
เปิดตัดสั้นกระโดดไหมอันนี้น่ะเฮ็ดเงี้ยวเงี้ยว
อะไรแม่อีพ่อปรุงบ่แม่
อืมแสบไปเลยเนาะ พอเห็ดกินแสบเนาะ <laughs>
มัดเงี้ยเลยแบบนี้
มามา เปล่าอากาศ
งอกละ
งอกล่ะ
เออมาห่อสมรูปแบบนี้
มึงแน่มานั่นแนมอยู่มุงมุงอยู่ ปิงป่านั่น
ดับนะอีด่างกับอีน้อยไปเชื่อดอกไปคดหนูหมู
ต้นนี้ก็มานั่ง
ให้มาไปไปเชื่อกลับไปนั่มมานั่นมุ่งเตะยันเตะกลับนั่น แล้วชักชักชักคือวิญญาณตะกี้เลย
เอ๊ะตัวนี้นะ
อีน้อยนะบอ
เออมันหนีบแข็งไปเจอเอามึง
สมู
สมูบ้าน
หนีบแข็งยันโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาอยู่
สมูบ้าน อีพอได้หมูป่ะมาบ้านนะ
ได้ละประมาณ
โอ้ยแอะมีซื้อ
พยายามแห่ว่าถือโหลด
ถือถือตะขามัน โอ้มันจะไปเชื่อ
เอาเอาจะซีนขาเนาะ
ถือถือได้ค่าหนึ่ง
โอ้ย
เอา เอาเอาแต่ซีนขามัน
บ่กายนั้นมันแก้กระโตไป
บ่เหม็นถือเธออันไหนรีได้เหม็นถือนะ เหลือเธอตีน กระโตมันไปมันกัดตีนขาด
อืมกัดตีนเจ้านี่นะ
อ่ะ คือว่ามูถือคือเรากัดใหม่มุนหมดเธอนะ เหม็นแห้งอะไร
โอ้ยหนาว
ห่อนี่เห็ดห่อใหญ่เนี่ยห่อพิเศษ
เอาเอาห่อจอบ
อันพอตัวนี้
<laughs> ไม่ห่อใหญ่แบบ
ตัวนี้เห็ดห่อหน่อยให้แตงโม
บ้า น้อยก็น้อยอะไรนะ
ห่อสมแล้วเข้าไปกดคนมัน
เจ้ากลบ่
ก้นล่ะ พอและกลไว
เอ๊ะ
แบบนี้บ่ห่อนะ
<laughs> ห่ออีบอเลย
แนวนั้นเลยห่อนั้นเลย
ขี้ลายอะไรนะ ก็เบิ่งนี่แม่ห่อแล้วงามได้ไหม
ขี้ลายแต่แซ่บ
น่ะอันลองห่อด้วยเจ้านั่นน่ะ น่ะแห่เอาเลย เอาห่อใหญ่เด้อเถอะ
ห่อใหญ่นี่งามเห็นบ่ อันพอตัวนะ พอสิไว้ให้มันสม
<laughs> ไปทำก้นมันนะ แล้วมันตาปลาทั้งชุกัน มันด้วยหอยพอเด้อ <laughs> คือว่านี่ก็
โต๊ะสั้นโต๊ะ
อืมน่ะมันห่อนี่แบบมึงเดือดตัวอีแม่ห่อเด้อพอ งามไหม
พอจะเห็นห่องามๆก็ได้หมอไอ้นี่แต่เบิ่งเด้อพอเสียได้เบิ่ง
ถ้าเบิ่ง มาอีแม่เอ็ดอารมณ์นะนะอี
อันพอผัดงามโหลดบ่ต้องลอมก็งาม
คิดเด็ด เจ้างานนะ
นี่
กูย คือเก่าแล้ว
ตัวนี้ ให้เจ้าห่อหน่อย
โว้ อาถ้าเอาห่ออีแม่นะ มึงด้วยอันนี้แม่นะพ่อ
บ่งามคืออันพอ
น่ะอ่ะอันนี้แม่นะงามง่าย
กามาเลย ไก่
เสียงกาว่าห้องนะนะ
อืม แล้วกา
บ่แม่นเสียงหมูดอกหมอเอ้ย
กาให้ โต๊ะสั้น
ห่อแล้วนะบัดนี้ได้จักห่อนี่
จะแล้วนับมั้งเนาะ
มีห่อใหญ่ห่อน้อยนี่ห่อใหญ่
เอาชื่อหน้า
สองสามสี่
ชื่อหน้า
ห้า
อ่อน
พอดีได้สิบห่อ
กินหม้อป่ะ
อืม
เลิกเกือบ
ไปบัดนี้ลงกลมัน
อ่อนเอาขึ้นไว้ในถ้วยแจวนะไว้ทั้งเพลงปุ๊
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วนะ ลงไป ป่นมันต้นก่อน
เป็นก้อยกินกับมีน้ำอีสาน น่ะในงานเลย
งานใดจากอันละมุก
ไม่ได้งัดนำ
น้ำบ่
เจ้าไม่ได้งัด
งัดขึ้นแน่นี่แล้วก็ให้แตงโมกับหมุกพากันขุดน้ำ เป็นยังพ่อมา
ขึ้นละ
นี่พ่อมาแบบนี้
นี่ ค่อยขึ้นได้ยังขึ้นนำนะกะกระดิ่งว่าขึ้นดีขึ้นกันดิ เอาก็ ขึ้นอ่ะนะฮะ
กินแหน่เนาะ
นี่
นี่
เห็นพวกขึ้นอยู่ขึ้นน้ำนี้แล้วโอ้
ตัวได้บ่ ตัวนี้เธอจะขึ้นละ ท่านท่านได้งานก็ขึ้นละตัวนี้นะหักมันหักก่อน อ้าวมันอยากลองงาน ย่อใหม่ก็จะบ่อยากขึ้นละยังอยากลองงัดอยู่ <laughs> อึ๊บ นาน มาพองัดนะ ไปน้ำผู้ไว้ขุดน้ำเด้อ <laughs> อึ๊บ หัวดกกะลีอันนี้ อ้าวนี่ก็งัดได้ลายเลยนะ มีแต่ขุดน้ำบัดนี้ ยังผัดหาวนอนล่ะ คนนำมันต้นกะ <laughs> ตัวได้งัดบกขึ้นก็ขุดเอา งัดแต่มันหักก็มี
รู้หรอกว่าน้ำผมมางัดยังไงนะ
ง่ายบ่ได้มันสูงๆแหละง่ายนี่คือเป็นโนนแบบนี้ อันนี้งัดแล้วเบิดเลย
อีพวกวิธีงัดหมู ดีขึ้นได้ได้ <laughs> อ๋อกระทืออันนี้โลด
หัวน้อยอีหลีนะ
เจ้าแหละปูนะ
งัดง่ายตัวแบบนี้
ขี้มอน
นี่ก็พักเที่ยงแหละขึ้นมาหาเห็นกินกินข้าว เมื่อยบ่
ไม่
กวนได้ร้ายแล้วว่ามันนะ
ไม่สองแถว
สองแถว
ตัวในแถวนึงอย่าพอ
สองแถวเนาะแถวแถวเครื่องได้แม่ก้นถอดพุ่นละ
หมกได้สองแถวผู้
จอยแถวนึง
ยังตีนงัวบ่อันนี้นะ
กินหม้อก่อนมาต้มแรก
อืมอย่าก่อยบ่
ก้อยก้อย
อันมักฝากในแกงใช้ยังหม้อ
กระดูกหมูป่า
แกงใส่กระดูกหมูปลา พม่าได้ซะ
ยำกับเป็นน้ำมัน
พยายามครับ
อาบน้ำแน่แต่ให้ไปสักคืน
นี่
อยากมองมันอยากมองมัน
แกงกระดูกหมูป่ามื้อนี้ กินข้าวเที่ยง
เออ
ถือว่าพ่อมายามมองนะ
โอ้โหเทมก่อน
ได้ไล่บ่
แล้วก็จะพูด
ถืออยู่
ยังผัดสวายเลยจังยามมองกะโก้ย
ยามตอนเช้าหนาว
อุ้ยถือลายเลย
หอยมึง ปลาเค็ง
มีแต่เก่งนะมัน
ปลาเข็งมีแต่ต้นง่ายๆทั้งหมด
นี่
อืม
ปลานี่นะ
เลยแล้ว
ถือลายเลยเนาะ
นี่ปิ่งปลาเค็งนี่แสบนี่
มาคือบ่ชูด
ปลาบับ
อ่าจะกินปิ่งปลาเค็งนี่นะ
เอามึงเอาตัวนี้โม
มันปะนะ
อืมปิ่งปลาเค็งเนี่ยได้แสบได้
ทอดแซ่บ
จะมอง เอามาเลย
บ่นะมันโพด
ให้เลย เอาเบิ่งนะ
เอามาดูคุกระซ้ำนะ
เออนะ
เรียกกระชามผู้ก็มาเรื่องเทงผู้กระชามเกียวแล้วเคียวแล้วกูกบ
เออ กูเลอะแล้ว
ไปเลยนะมันทอดเลย
เอาแน่อ่อน
กึ่นทุยทุย
พี่เลยละ
เอากระชามเมื่อก็มาแน่เทงนั่น
พักไปเย็นใช่มันมี
บอกขึ้นทุยๆคือสิบ่แสบยุบ เออปีกปลาเค็งก่อน
โยว่าเธอบ่จะไปปล่อย
นี่
เอานะ
ไปละ
ตายน้อย
มันมักไปปะนาปะนินนะ
ว้าว มันเป็น บ่ไปปันใดใด
ไปเลยหอปล่อยเรื่องลงพายแม่งมดจนแมทไม่ได้กินสักโตต้มไปเพิ่ม
โอ้พาน้อยนะมันน้ำหล่นหล่นขั้นเลย
แกงไปเพิ่ม นะเนี่ยมันปี ปลาขมอกขมันปล่อย
ซื้อปลา
พาน้ำ
ไปเลย
น้ำหล่นขั้นเลยได้มันไปหมดทันใด
ปลาขาวมันนะครับตัวใหญ่
อย่างตุ๊ก
ใหญ่นี่ปลาขาวมันเยอะ
ขอน้ำมัน
พี่นาจึงปล่อยปลาลายๆ
แผนล่ายัง
บายนั่นก็ไม่ปล่อยบ่
แผนล่ายัง
มันแหงผู้ปี
ไม่ได้
มาพี่อ้อนกูเอ็ดเออมันมีแค่แนะนำ
ไม่ได้คือเว้าอีได้หัวหน้าเพิ่น
เอาปีนี้เนี่ยมันอ้างมันมันหากอ้างมือเดือนแปดเดือนเก้ามีเดียวพ่อ
เอาเอาไปแช่น้ำก่อนเห็นแล้ววิธีผู้นั่นเจอแล้ว
จะคุณลุยยัน
เจอกระเพราฮะมันป่งแล้วมันเอาไปผู้
เอาไว้แหละ
มาแต่บ้านเราว่าจะไปกินนี่ยังน้ำอยู่หันน่ะ
เอาแช่น้ำ จะได้จนหามันป่งบางอย่างแล้วกุญแจลงเฟซ
มันไม่น่า
โอ้น้ำแห้งแล้วได้นี่นะ
แช่เลย
คนบอกเอามัน
เอากระเซอร์มาพัก
น้ำจนแห้งใส่มะควักอะ
อันนะ
เอาเสื้อไหมอีกแต่มอง
ขึ้นขึ้นไปเอาเบอร์พักเซอร์อีก
พักนะ
หรือเซอร์
ละ
ครับคือผักกาดนะว่า
มีเสื้อเสื้อแล้วผักกาดเจ้านั่น
เจอได้บ่
เดี๋ยวได้หลังผักกาดเจ้า
ยำลอยน้ำไปทุกคน
พูดไอ้โลกก็โลน่ะผักกาดผักกีดนั่น
ครบพระเลย
อืมปิ่ง
กินกับแก้ว
ปิ่งปลาเค็งอ่ะนะ
เดี๋ยว ไม่กินง่ายโลพักโลยาไปละ
กาแฟนะ
เออนอนขึ้นมองมอง
โอ้
แม่เช้าไม่ถูกบ้าง
คืนนี้นอนไปนอนมาลูกมายืดเบิ่งไผ่
ปิ่งปลาก็สุกแล้วคุณท้องก่อน
ล้างแล้วไง
เดี๋ยวเสีย ล้างแล้ว
ป้าป้าป้า
เออพ่อ
ก็และลายพวก
ป้าป้าป้ามาตัวน้อย
ลูกพัก
เฮยโอนบ่ตัวนั้น
ไปค้างเขาจ้อย กูชิม
หัวเขานี่เป็นแจ๊เข้ามาได้
ยากหอยแซงอีกขยะยังแซง กระแดงเธอบอก
แดงละ
ตักเลยแกงนะสุกละ
กินก้อนอันนั้นบ่กินก้อนลม
สุกแล้ว
ง่
ประมาณอย่าง
เนี่ย นี่คือ
ตกกระเทิน
อ้าว
ต้มตีนงัวป่ะนี่
อืม
เอาเป็นหัวต้น
อืมตัวนี้แหละแสบ
เป็นตัวนั้นแซ่บเรากินตัวนั้นเด้อ
อืม
วันนี้เสียบกินก้อนเนาะ
อ้าว เอาแซ่บตัวนี้เหรอกินตัวนี้ก่อน
นี่คอเลยยังกระแสบ ปลามาตัวหนึ่งล่ะ
เนี่ยจมผักพอมึง
อืม
มันพักคนเดียวอ่ะ
อืม
บ่งมาลงละ
บ่งฮันบ่งล้างแล้วเขา
อืมบอก
แจ่วกระแดง
เราต่ำเท้าแรงมันผัด
อืมต้มเปื่อยค่ะกันเลยเนาะ
จำปล่อยแบบนั้นจริงๆเนี่ยบ่เอาได้
เอา หูปลา
เป็นมามาพวกเรา
เนื้อละโหมัน
โอ้ย
แพงมาก
ผักบ่ได้อัน
เข้าไปถึงได้
มาเฮียนพี่มักวิไลนะกระดูกมัน
เยอะอายแล้ว
แม่
เยอะเอาเลย
แม่นะยี่แฮนได้อีก
เดี๋ยวกระดูกมันมักเฮียน
นะตกสั่ง อืม ซอยนั่นนี่ได้อยู่
ช่วยชมผักหน่อยแซ่บหน่อย
อืมนั่นแหละกินง่วน
เอาลงเจ้าไหม อะเดี๋ยว
โจมมันเลย
จุ๊บจุ๊บ
นั่นนะ
เอาเลยอ้าวช่วยช่วยหนึ่ง
อันนี้ว่า
อืมอืมช่วยด้วย
มีหลงก็ไม่ เข้าไปไม่
มาแน่โมตีนมันนะโมจะได้ตีนมันนะ
ชุบมาแล้ว
อืมต้มนั่นแซ่บเนาะตีนงัวเนาะ
เออนั่นแหละ
มาหอยปาดค่ะ
เปื่อยบ่
อืม
สามารถดูค่ะหอยปาดค่ะ
ไม่ไปทางนี้
พากันกินข้าวกินน้ำแล้วยังแต่แตงโม
ข้าวโลผักผักอะไร
กินบ่แล้วจักเถื่อ
ข้าวอัน
กินลาย
มัดโชนี่หัวหน้าหักเห็นหน้ามือนี้ละ
เอานี่ก็ลงมาตอนบ่ายแบบนี้ คือมาพี่มก คือมาคนอยู่ห่มแล้วบัดนี้ฮอนแดดละ แล้วละ ไหวอะไรซะ บืนคนขึ้นรถ
รถรถเปิด
รถไทย รถใหญ่มันเข้าได้หอนหันซื่อๆรถใหญ่มาบ่ได้
เนี่ยนี่
โอ้สองคนจังขึ้น
อาโกย
มันหักแล้วคุด คุดน้ำ
เอาเอาเดี๋ยว
โอ้ง่ายนะ
พูดนำ โอ้ยเนาะ
เริ่มค่ำแล้วหมกก็ขึ้นมาตักน้ำหนึ่งเขาเพิ่น ส่วนแตงโมยังงัดมันต้น จะหน่อยให้พอเมื่อส่งวะ เมื่องั้นก็เกลือหมูบ่ เพิ่นหิวข้าวแล้วขึ้นมาหนึ่งข้าวก่อน อืมหาฟ้าบ่อัดบัดนี้
ไม่มีประมาณซ้ำ